Baby girl, just wanna be to school in the first time แค่อยากพบเธอสักครั้งไม่ใช่ว่าพี่จะโทรหาเพราะฉันต้องเข้าเรียนเดี๋ยวเธอไม่มีเวลาได้โปรดนะเธอมาเจอกับฉันไม่ก็อยาก
สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง Bang Pa-in Station ครับ วันนี้ ผมจะไปถ่ายขบวน 301 ครับ อยู่หลังหมู่บ้านของผมนะครับ ก็เดี๋ยวขอแบบรับประทานของกินกันนะครับ ไปแล้วทุกคนอาหารที่ผมจะกินนะครับ ก็คือจะเป็นหมี่หยกนะครับ เนี่ย เส้นหมี่หยกกับซอสนะครับ ก็ที่จริงผมอะจะถ่ายเป็ดด้วยนะครับ แต่ผมน่าจะรีบกินไปหน่อยนะฮะเดี๋ยวรีบกินนะครับ เพราะว่ามันจะใกล้เวลาถึงที่รถจะถึงคลองพุทราแล้วเดี๋ยวรีบกันเลยนะครับทุกคน ทุกคนกินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็ทิ้งขยะเลย ก็กินน้ำนะทุกคน ตอนนี้ก็เดินออกมาแล้วนะครับ ต่อไปกันนะครับ ผมจะไปถ่ายหลังบ้านฝั่งโน้นนะครับ นี่ครับผมก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ นี่หลังหมู่บ้านของผมนะครับ มีทางรถไฟนะครับ ผมมาถ่ายขบวน 301 นะครับ ก็ขบวน 301 จะออกในเวลา 18นาฬิกา1นาทีนะครับ เอ้ย จะออกจากสถานีคลองพุทรา 18นาฬิกา2นาทีนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ พูดพอดีผมลืมครับ รีบพูดไปหน่อย นี่ครับทุกคนวิวสวยๆหลังบ้านครับ โอ้แต่ยุงเยอะไปหน่อยนะครับ ผมก็ตียุงไป4-5ตัวแล้วเนี่ย <laughs> ตอนนี้ครับก็ต้องรอนะครับ ตอนนี้ก็ ตอนนี้7นาฬิกา5เอ้ย17นาฬิกา56นะครับอ่ะรอต่อไปนะทุกคน หลังจากนั้นก็ผ่านไป 5 นาที ตอนนี้ครับก็เป็นเวลา 18นาฬิกา1นาทีนะครับ ก็เป็นรถที่จอดสถานีคลองพุทรานะครับ ก็เดี๋ยวมารับชมกันต่อที่8โมง2นาทีนะครับ ก็อีก 1 นาทีนะครับ ทุกคน รถไฟจะขบวน 301 จะวิ่งข้างหลังบ้านครับ มาแล้วครับทุกคนเสียงนี่ไงนี่มาแล้วทุกคน ขบวน 301 กรุงเทพหัวลำโพงลพบุรีครับ ไม่ทราบหมายเลข ใช้หัวรถจักรอัสตอมนะครับ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็เดินกลับเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เริ่มเยอะแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวจะปีนข้ามฝั่งไปทุกคนเราเดินกลับกันนะครับ เดินออกจากรูอยู่ไหนวะ รูอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยรูอยู่ตรงนี้ครับทุกคน ออกจากรูตรงนั้นมาครับ มาหลังหมู่บ้านครับโหยากมากเลย ทั้งเข้าทั้งออกเนี่ยไปเดินกลับบ้านกันครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ